ทำอะไรก็รวยเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกให้ชีวิตลูกสมหวัง คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ไหลหลังค้าขาย ก็ให้ร่ำรวย หลวงพ่อสุริยันองค์เด่น ลูกมากราบให้เห็นด้วยตา วัดป่าวังน้ำเย็นที่เลื่องชื่อลือชาว่าใครได้มา ก็ล้วนแต่พบโชคดี ชีวิตลูกนี้ยังหม่นมองหมายปองสิ่งใดก็ไม่เคยได้มาหอบความหวังพร้อมใจศรัทธา มาวัด วันนี้ เคาะหัวหนึ่งครั้งให้รุ่งเรืองเคาะหัวครั้งสองให้มั่งมี ครั้งสามให้ลูกสุขีชีวิตพ้น ภัย ทำอะไรก็รวยเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกให้ชีวิตลูกสมหวัง คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ไหลหลังค้าขายก็ให้ร่ำรวยหนี้สินก็พลันสลายเพียงชั่วพริบตาดังมีมนต์คาถาบันดาลช่วยลูกโคสปัญโยนามนี้ร่ำรวยชีวิตไร้ซึ่งดวงสวยให้รวยตลอดกาล ชีวิตลูกนี้ยังหม่นมองหมายปองสิ่งใดก็ไม่เคยได้มาหอบความหวังพร้อมใจศรัทธา มาวัด วันนี้เคาะหัวหนึ่งครั้งให้รุ่งเรืองเคาะหัวครั้งสองให้มั่งมี ครั้งสามให้ลูกสุขีชีวิตพ้น ภัย ทำอะไรก็รวยเสี่ยงโชคก็คอยถูกให้ชีวิตลูกสมหวัง คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ไหลหลังค้าขายก็ให้ร่ำรวยหนี้สินก็พลันสลายเพียงชั่วพริบตาดังมีมนต์คาถาบันดาลช่วยลูกโคสปัญโยนามนี้ร่ำรวยชีวิตไร้ซึ่งดวงสวย ทำอะไรก็รวยเสี่ยงโชคก็คอยถูกให้ชีวิตลูกสมหวัง คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ไหลหลังค้าขายก็ให้ร่ำรวยหนี้สินก็พลันสลายเพียงชั่วพริบตาดังมีมนต์คาถาบันดาลช่วยลูกโคสปัญโยนามนี้ร่ำรวยชีวิตไร้ซึ่งดวงสวยให้รวยตลอดกาล ชีวิตไร้ซึ่งดวงสวย ให้ลูกรวยตลอดกาล
โอ้โห
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บพี่
สวัสดีครับ
ับพี่กานต์สวัสดี
กานต์ครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ครับ
ครับอุตส่าห์มา
โอ้
สวัสดีครับ
APOP ของเรานะฮะโอ้โห
ทำอะไรก็รวยติด
คือ
ใช่
หูมากเลยอ่ะ
เสียงโหดมากร้องตั้งแต่เช้าอ่ะ
ครับ
เพลงใหม่หน่อยเป็นยังไงบ้างครับพี่กานต์พูดถึงเพลงนี้นิดหนึ่งครับ
ครับเพลงนี้เป็นเพลงมหามงคลลำดับที่14จากกานต์ ทศนครับชื่อเพลงว่าทำอะไรก็รวยหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น
ลำดับที่14แล้วนะ
14แล้วครับ
โอ้โห
ปีนี้ 14แล้ว
คือต้องบอกว่าพี่กานต์ผมเนี่ยมีการนำเสนอข่าวของพี่กานต์เยอะมากแล้วก็ผมมีคำถามเสมอเลยเวลาผมอ่านข่าว
ครับ
ครับ
พี่กานต์คือสไตล์เพลงเรื่องของคาถาเรื่องของมูเจ้าพ่อเพลงคาถาเป็นแนวของพี่เลยเรา
ครับ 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 ครับ
เพราะอะไรพี่เราถึงแบบฉันชอบแนวนี้14ต้องมี15 16นั่นนะผมมั่นใจ
คือ
ต่อมาแน่นอน
เริ่มตั้งแต่เพลงคาถาขุนแผนนะครับคือด้วยความที่ตั้งใจหลักจริงๆเราแค่อยากจะทำเพลงขอพรหลวงพ่อกวย
ครับ
เพื่อที่จะอยากให้ชีวิตเราดีขึ้นนั่นแหละครับเป็นการ
ครับ
อืม
บนบานศาลกล่าวแล้วขอพรกับท่านแล้วคราวนี้พอเหมือนได้ทำแล้วมันมีกระแสและมีชื่อเสียงจากเพลงคาถาขุนแผนเราก็เลยอยากจะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราอยากจะนำสิ่งตรงนี้ที่เราพอจะทำได้เนี่ยเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อมาเรื่อย
ครับ
ก็เหมือนกับยกมาเป็นสไตล์แล้วก็เป็นของตัวเองเลย
ๆครับ ใช่ครับก็เหมือนกับคือเป็นคนไม่ใช่สายมูนะ
ครับ
ตั้งแต่แรกๆเลยผมไม่ใช่สายมูแต่ว่าใครบอกว่าที่ไหนดีผมก็ไปแต่ด้วยความที่ว่าพอมันจับพลัดจับผลูสุดท้ายแล้วเรามองว่าเราเป็นคนถูกเลือกมากกว่าถูกเลือกให้ได้ทำในพื้นที่ตรงนี้แล้วเหมือนทำแล้ว
ครับ
คนได้มองเห็นพระพุทธศาสนาและก็วัดมากขึ้น
พี่กานต์มองไหมว่าการที่เราทำเพลงแนวนี้มันทำให้เรามีวันนี้ได้
ครับ
ปังขึ้นรวยขึ้น
ปังขึ้นรวยขึ้น
ดังจริงๆอย่างเงี้ย
ความจริงก็ ถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเราอะครับเราเชื่ออย่างนั้นเราเชื่อว่าเรามีครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วเราประพฤติดี
ครับ อืม
คิดดีทำดีทุกอย่างมันก็จะออกมาดี
นี
โอ้โหรวมถึงค่นฟังก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ
คือผมจะบอกว่าโทษตามเลขจากพี่บ่อยมาก
ครับ ตามเลข
ความลับหลุดแล้วนะเออ
เอา ผมอะเวลาพี่ไปแบบผมว่าอุ๊ยเรียกอะไรดูบ่อยมากเลยอ่ะ
ครับ นี่มาที่ APOP ครั้งแรกเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่อ่านข่าวกานต์
ครับ
ทศนบ่อยมาก
โอ
ใช่อุ้ยผมเหมือนส้นิทกันเลยก็ผมบอกผมอ่านข่าวพี่บ่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ๆบ่อยมาก
เออ
พูดถึงเพลง
ครับ
MV สักนิดหนึ่งพระเอก
ครับ
MV น้องปอนใครไม่ใช่ใครที่ไหนพี่บี้
โอ้พี่บี้
ใช่ครับ
คือหลายคนว้าวมากเพราะพี่บี้
เหมือนคนละแนวกันเลยนะ
ใช่
เขาเป็นโอ้โอป้าเลยอ่ะดังมาก
เกาหลีนิดนึง
ใช่ครับ
เลยที่เมืองนอกครับคุณการ
เออ
ครับ
ทำไมถึงเลือกพี่บี้หรือเพราะอะไรยังไงเชิญได้เลยครับ
คือพระเอก MV เนี่ยทางวัดเขา request มาเลยว่าอยากได้พี่บี้มาเล่นเพราะว่าอยากจะให้เพลงแล้วก็ทางวัดแล้วก็หลวงพ่อสุริยันเนี่ยท่านอารมณ์แบบ
ครับ อ๋อ
go inter ให้กับ ชาวต่างชาติได้รู้จักมากขึ้นแล้วเราก็มาประกบคู่กับนางเอกพันล้านจากฝั่งอีสาน
อืม
โอ้โห
คือพี่ใบข้าวที่บ้านเดอะซีรีส์
นี
ครับ
เราเอาแบบว่าศิลปินที่อินเตอร์เมืองนอกมา
่
featuring กับ ในนางเอก
อินเตอร์เมืองไทย
แบบลงตัวกันไปเลย
ลงตัวไปเลย
ปังแน่นอนนะฮะสุดท้ายครับพี่การเดี๋ยวฝากผลงานเพลงใหม่หน่อยแล้วกันครับเชิญได้เลยครับ
ครับ ครับ ครับได้ครับฝากผลงานเพลงนะครับเพลงมหามงคลลำดับที่14ของกานต์ ทศนนะครับทำอะไรก็รวยหลวงพ่อสุริยันนะครับตอนนี้สามารถฟังแล้วที่ YouTube กานต์ ทศน Channel นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานก็ใน YouTube กานต์ ทศน Channel แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม TikTok Facebook IG Instagram นะครับต่างๆกานต์ ทศนได้เลยครับ